ไว ออกมาเข้ามา
มาพ้อหมาไหมพี่น้อง ของเพื่อนกันนะ เพื่อนกัน มาเจอเพื่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
ไวเข้าบ้านเลย
ไปซื้อนมเขาก็มาพี่น้อง มาเจอเพื่อนพอดี มาเจอเพื่อน เพื่อนกำลังวิ่งเต็มถนนอยู่ ก็เลยลงถ่ายคลิป ขนาดตัวหนึ่ง <laughs> มาเจอเพื่อน เพื่อนเขาแล้วเนี่ย เนี่ยเพื่อนเขาแล้วเนี่ย สวัสดีครับ รูปหล่อนะครับ ผมหล่อนะครับ ผมหล่อนะครับ มันจะไม่ข้ามไปลูก ไม่ข้ามไป ไม่ข้ามไป ข้ามไป มันเห็นหมู่เสร็จแล้ว มันอะ มันเห็นหมู่ มันสิไปหาหมู่ ฝั่งนู้นก็เพื่อน ฝั่งนู้นก็เพื่อน ฝั่งนี้ก็เพื่อน จะไปไหน ไม่ไป ไปแล้ว แม่ไปแล้ว ไปแล้วนะ บายบาย ไปแล้ว ไปไหม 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 กลับบ้านลูก กลับบ้านไป กลับบ้านไป ไป ทั้งอยากไป ทั้งย้านพี่น้อง มา มา เข้ามา มาเร็ว กลับมาเร็ว มา ไปแล้ว แม่กลับแล้วนะ แม่กลับแล้วนะ ไปไหม กลับไหม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า พอแล้วจ้า ไม่ถ่ายแล้วจ้า <laughs> ค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า